ภาพนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ดู แปลกตาแปลกใจไปจาก การสร้างสรรค์ของศิลปิน เราจะเห็นว่าในรูปมีเสือกำลังหมอบ แล้วก็ เบนหน้าเอียงอยู่นิดหนึ่งอยู่ในท่าที่กำลังผ่อนคลาย ในรูปนี้ ความรู้สึกของอารมณ์ในภาพนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ ศิลปินต้องการสื่อความหมายของเสือที่เหมือนชีวิตกำลัง คุ้นคิดคำนึงฮะ การที่คนเรา ใช้สติปัญญาในการคุ้นคิดคำนึงหรือไตร่ตรองในเรื่องต่างๆอย่างมีสตินั้น คือสิ่งที่สามารถนำชีวิตให้สู่ความสำเร็จ การคุ้นคิดคำนึงด้วยสติปัญญานั่นก็คือพูดถึงเรื่องของความมีพุทธิปัญญา รูปนี้ที่ผมว่าแปลกตาแปลกใจตรงที่เราจะเห็นการเขียนโขดหินที่มีน้ำหนักมีมิติยังเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติอยู่ แต่ท้องฟ้ากำลังวิ่งเข้าหากัน เบนเข้าหากันแล้วมีจุดตรงกลางที่สว่างนั่นคือการสื่อความรู้สึกตรงมาถึงเรื่องของ จินตนาการสร้างสรรค์หรือเรื่องของสมองที่พูดถึงความมีพุทธิปัญญา การใช้ จินตนาการคุ้นคิดอย่างมีสติใช้ปัญญาอย่างรอบรู้ก็คือ สิ่งที่พูดถึงความสำเร็จแห่งพุทธิปัญญา